สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายชุผู้ทุกคนสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลิน สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมแดดอ่อนๆครับพี่น้อง ครับผมด้านนั้นก็ด้านสร้าง ช่างกำลังมาเก็บของพี่น้อง เก็บของ เฮ็ดหยังวะตีเก็บของเพื่อจะเทปูนใหม่ครับพี่น้องจะเทปูนใหม่ครับ เทให้มันเป็น slope ครับผม เทให้เป็น slope เพราะว่าตอนนี้ทั้งนี้นี่น้ำมันไหลเข้าในห้องครับพี่น้องน้ำมันซึมเข้าในห้องนะครับเพิ่นก็สิเก็บออกเคลียร์ออกก็สิทำความสะอาดล้างครับพี่น้องล้างตรงนี้ออกนะครับล้างเศษปูนเศษอะไรออกให้หมดเลยครับเศษปูนเศษอะไรนะครับผมครับ
ตรงนี้ไปทางรถบ่อยครับ
ไปทำเรียกว่ากันได้คุณ
กำลังเอาไปทางมันแล้ว
แมนแมน จะมากินจะทำบ่ไว้นี่
มันเบรกได้มันให้มันหลีก
นั่น
มันหลายอยู่บ่หันบ่หลายเอาว่าทางนี้แหละเพราะว่าทางนั้น
แมนมันเฮ็ดอยู่นั่นพ่อน่ะ
บ่มันบ่ได้เฮ็ดดอกแต่ว่ามัน
แล้วมันบ่
ไปเบิ่งที่ล่ะ มองเฮ็ดไปแล้ว เบิ่งนำ
ครับคุณพ่อสร้างไงเฮาเขาเหรอพี่น้องสร้างเฮ็ดโดมเฮา เฮ็ดแล้วเบิดก็สิได้ก้นร่องมันพ่อมัน
มันมีร่องในโตแล้วไปเบิ่งอยู่
โอ้เฮ็ดสร้างของพ่อมันบ่ โอ้ ถ้าเก็บของเคลียร์พื้นที่ครับผมเคลียร์พื้นที่จะได้เทปูนให้มัน slope จะดีเพราะตามสายตาทางไหนมัน slope มาหาห้องครับพี่น้อง จะให้มัน slope ลงขังกำแพงเลยนะครับผม มันจะบ่ไหลเขาได้ห้องมันซึมเขาได้ห้องนะพอเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งพี่น้องด้านว่าเพิ่นเทฮอดไสแล้วครับผม
มีสุดเป็นตะนุงอยู่บ่เอาไปสุดกระโปรง
ครับพี่น้องด้านนี้ก็เป็นบริเวณทางหน้าออฟฟิศครับพี่น้องหน้าออฟฟิศ
โอ้เอาซะ
หน้าออฟฟิศ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มพักกันเดิมดำหน้าวานเขาได้พี่น้องส่วนนี้ ในหมู่บ้านเท่ากันเลย มีรถผู้รับเหมานะครับ ตอนนี้ ช่างก็เข้ามาหมดแล้วครับผมฝากมาเหตุการณ์เหตุงานอะไรพี่น้อง วันนี้ช่างมาครับทุกคนโอ้นี่ดิพี่น้องนะฟังนี่ เคยมาเทช่วงหมู่บ้านนะพี่น้องหมู่บ้าน นี่ครับเทตอนเมื่อวานนะครับหมู่บ้านมันสั้นแห่งอยู่วัน นี่ครับ จะเทแบบนี้พี่น้องนี่เห็นป่ะให้มันสูงให้มันสูงฝั่งทางห้องนะครับ เพราะว่ามันจังบ่ไหลขอในห้องมันซึมขอในห้องน้ำเต็มอยู่ครับผม อยู่ในห้องกอบแห่งอันเป็นขาบเป็นขาบอยู่ห้องกอบนี่ครับนี่คือห้องน้องกอบนะครับผมน้องกอบ ครับ อันนี้แห้งแล้วพี่น้องแห้งแล้ว ให้มันสูงทั้งพี่ไว้น้ำจะบ่ซึม นี่เทเสร็จแล้วนะครับ โมนี้ที่เป็นตู้แอร์ครับผมตู้แอร์เก่าอยู่ตรงนี้สองตู้นะครับผมตู้แอร์เก่า เพราะว่าคนช่างพรพอเดขึ้นไปแล้วครับช่างพร แท่นที่มีครับผม นะครับ เทเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็เทเขาก็เททำตัวนี้ นี่อันนี้นี่เทเขาก็เทหมูเสาพี่น้องเทหมูเสา ไปน้ำจะบ่ไหลเขาบ่นี่ครับผมมันก็จะไหลลงไปตามร่องมันเลยครับผม โอ้โหเดี๋ยวพวกเราตัวเขาเดียววะ <laughs> ครับทีมสร้างให้เราเดี๋ยวไปกวดเดี๋ยวพี่เด้อ ไปกวดไปซักกัน ก็ได้เฮ็ดฟังทั้งนั้นก็เฮ็ดแบบเดียวกันเลยครับพี่น้องจะทำแบบเดียวกันเลยครับ ก็ที่ได้ทำความสะอาด มองนี้ออกครับผม ทำความสะอาดทำความสะอาดนะครับ
เดินหน่อยเดินหน่อย
มันนี่มันค่ายแอร์เฮ็ดได้บ่นี่
ว่า
ค่ายแอร์แล้วมึงนี่
อันเดี๋ยวเอาแบบขั้นเอาเลย
ขัดละก่อนเนาะ
ขั้นไว้ก่อนเลย
งาน สุดพี่น้องสุด อ่ะเดี๋ยวไปกวด ไม่กวดไม่กวด
ต้องไปตรวจแข็งนะครับ
เงี้ย เก็บทำความสะอาดพี่น้องท่านนั้นก็ไม่ผิดแล้วผมมาอยู่นี่
อันนี้ก็เอาไปหน้าบ้านเขาก่อน
ไปนั่งที่เบ็ดเนี่ย
นั่งติด
ว่าเป็นรังสิตเวทมันสิพาตีลังกาเราเลย มันก็มีขาเดียวขาหนึ่งเลย
เอาขาใส่ที่ล่ะ
ควรเอาเกิดมันเป็นถูก
ไปให้กินก่อน <laughs> ให้กินก่อน
ก็เป็นรังสิตเวท
เกือบจางเดียวเลย เกือบกิ่งนึง ผมเดี๋ยวขอน้อยดีก่อนครับพี่น้องขอน้อยดีก่อน ขอน้อยตัวนี้ก่อนนะครับ
แล้วเสียผายังเนาเละตุ้มเปี้ยวไว้หรอ
เมียนเพราะว่าส่วนใหญ่บ่ได้มันบ่ได้ใส่แล้วนะครับ บ่ได้ใส่แล้ว สรุป
มีเรื่องไหม
คนว่านี่ก่อนครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นเทแล้วมื้อนี้แล้วจังสิได้ออก ก็เดี๋ยวคนออก
นี่ควร
กิ่งนึงบ่
เมียนพอดีเลย
โอเคโอเคโอเคขอบคุณครับผม
โอ้หัวมันอ่ายเลย
อยู่ดิใส่เลยดิ
ขึ้นหลังรถ
เอาขึ้นเลย
<laughs> ถึงหลังรถดิ
จักว่าไล่สดด้วยมันขึ้นหลังรถจังเลย
ไล่สดจะเด้อดิ
มีวันเฮ็ดกินมาเนี่ยได้อยู่ มีวันเฮ็ดกินมา
ไม่ความหรอ
เฮ็ดนี่หวาน
ก็ขอขาวอ่ะ ขอนขาวเสริมขาด
นี่หลายหน่วยอยู่เงี้ย
ตอนนี้กำลังทำความสะอาดพี่น้องก็จะได้ล่างออกของผมหันมาล่างเดี๋ยวปูนบอกกอครับพี่น้อง ถุงขยะห้องนี้บ่ล่ะ มีทั้งหมดทั้งหมดเด้อเอามาเลย จะหาห้องไม่ต่อย
รถเข็นมาก็ได้พวก
เอาเสื้อรถเข็นกันเลย
รถเข็นก็พวก
ทำความสะอาดต้องล่างเนี่ยเนาะจากตีเนาะอุ้ยหนูหนู หนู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 ตายปะโอ้ท่านตายเลย
มันใส่
สะอาดสะอาดนะพี่น้องสะอาดสะอาดแล้วเท่เรียกกันสิเดี๋ยวคนเขาว่าอย่างก่อนเลยครับผม เดี๋ยวบนเนี่ยเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนครับผมรอดูก่อนนะว่าจะให้เอาไว้ตรงไหนครับผม อุ้ยเปื่อนหมดแล้ว เปื่อนหมดแล้วเปื่อนหมดแล้ว
ผู้ใดเนี่ยครับ
ลูกเป็นคนก้านเกา ออกแล้ว อันนี้เทเสร็จแล้วครับผมแบบดีเลยพี่น้องแบบดีเลย เอา ครับอันนี้ทีมสั่งเราไปสั่ง ทรายสั่งหินครับพี่น้อง อันนี้ทีมแดนเซอร์เราเพิ่งกลับมาถึงนะครับรถบัสเพิ่งมาถึง รถบัสเขาก็มาหอดพี่น้องเพิ่งมาหอดมานี่แหละ เดินทางมาจากอุดรธานีครับ มาแรง15 16กันบ่15 16บอลยูละเอ็ดต่อพี่น้องแรง ละเอ็ดต่อนะครับ อากาศดีดีครับผมอากาศ ถ้าเบิงสร้างพื้นเทปูนครับพี่น้องเก็บของเทปูนครับพี่น้อง ทำความสะอาดนะครับตอนนี้ ทำความสะอาดเทปูนโอ้ ม้าก็มีช้างก็มีนะ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วครับผมเก็บไว้ตัวนี้ก่อน ทำความสะอาดแล้วก็จะเก็บอันนี้ใช้ได้หมดได้ครับผมนี่อันนี้บ่ได้ทิมนะครับ อันนี้ใช้ได้หมดนะครับผม ขอตอของงอได้เบิด โอ้แบบไม่ย่างดี
เดี๋ยวละโดนมันที่ฝา
ล่างทำบ่อยากใส่คู่กับสายอย่างมาล่างเขา กระปูนี่
ได้ยังที่ไปปะ
สายอย่างอยู่เทิงผมยางเขาไปเทิงเขาซื้อมา3 เซนอยู่นี่อยู่ข้างคือกันเลยห้าวไหลอยู่
มีไรวะล่ะทางอยู่
ฮะ
น้ำไหลแห้งเลย
มีไรวะล่ะ
อย่างนี้มันไหลอยู่แต่อย่างมันโห
มันสิเท่ได้ดิ ทำประสาทออก
ตาเขาเรา
แม่น
แต่มันโห
น้ำมันหงดิ ตัวนี้ก็แดดดีดีครับผมอากาศดีมากนะครับ แดดดีแดดดี แดดดีแดดดี โอ้ดำหน้าตัวเท่านั้น ดำนานแล้วดำนานแล้ว ตอนนี้ช่างของเราก็เริ่มเร่งงานแล้วนะครับผม มาถ้าพี่จะได้กับงามตะน้ำเลยพี่น้องน้ำงามแห้ง น้ำทะเล เข้าไปเลยเอ็ดต่อบอกมาแรง กันจะครับพี่เราเอ็ดต่อครับผมมาแรงเราเอ็ดแล้วก็หยุด1 วันเนาะแล้วก็ไปกรุงเทพต่อ เขาก็มาหอดบ่ ก็มาหอดครับพี่น้อง อ๋อปลาคนเดียวก็ปลาไป ครับพี่น้อง ทำคนเดียวนะครับอันนี้ที่กั้นตกแล้วผมที่กั้นตก แค่มองกันนะผมย่ำยางไปย่ำบโตครับพี่น้อง โอ้ดูออกไปเลยตัวนี้ซิงซ่าอยู่นี่บ่ดิตะเกา
เหรอ
ซิงซ่าอยู่นี่บ่ซิงซ่า เห็นบ่
ไม่ตรงนี้นะแต่ธรรมดานี่ก็จะแก้แบบเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามัน ตรงเนี้ยจะขยายเป็นเอาจากห้องนี้
เป็นห้องแม่นๆห้องกระจกให้มันกว้างเข้ามาตรงนี้
อ่า
อ๋อ ยินว่าบิซิงซ่านำนะ จะขยายห้องนะพี่น้องนะขยายห้องตรงนี้มาถึงตรงนี้ครับผมเฉพาะช่วงตัวกระจกครับพี่น้องให้กว้าง มันสิขยายตรงนี้มาพออ่ะตรงนี้นี่
นั่นแหละจากที่เคาะนะ
เพราะว่ามันเป็นปูนนะออกได้เนาะ
อะไรนะ
มันไม่ใช่ปูนนั่นนี่
อ๋อเดี๋ยวก็ต้องแกะออกก่อนแล้วก็ถึงจะ
เป็นฝ้าฉาบเรียบเนาะ ขยายมาถึงก็ตัว ไว้ว่าง่ายๆพี่น้องเขาจะขยายกระจกพี่น้องให้มันกว้างมาหอดไปเลยครับผมอย่างกว้างก็ครับผม อันนี้รื้อออกหมดเลยครับมันรั่ว สร้างคนเก่าพี่น้องประเทศแบบว่ามันหัวพี่น้อง มันหัวมันเลย มัน ไม่ฟ้าฉาบเรียบมันผุมันพองครับผมผมเลยเดี๋ยวออกไม่หมดเลย มาผ่านเลยมาผ่านเลยสร้างคนเก่ามาผ่านเลย นี่ลือไม่เบิดครับผมนี่ครับซุ่มเรือออกนี่แหละซุ่มเรือออก พาพี่น้องมาอัปเดตครับพี่น้องมาอัปเดตแสงทองฟินแลนด์ว่าเบิงซางมึงยังพี่น้อง เพื่อขาดเหลือหยังซางเพื่อจะได้ถามอย่างยังครับผม น้ำทะเลงามนะพ่อเนาะ สวยครับเอา ว่าน้ำทะเลเลย
ปลาเนี่ยปลารู้สึกจะไม่ค่อยดีเลยแต่ปลามันจะออกมาเมานะ
มันไม่เป็นมีผลกับปลานะ แมนมีผลกับปลา
เราไม่รู้เห็นปลาขาวเมื่อเช้าเนี่ยพวกปลาตะเพียนปลาอะไรจะอะไรลอยธรรมดายังไม่เคยขึ้นเนี่ย
ครับผม ไม่มีผลกับปลาหรอกคุณนะ
ไม่ไอตายไม่ตายแน่
ครับพี่น้องก็มีครับนี่แหละครับผมดูด้านนู้นช่างก็มาทำงานทุกคนนะครับผมอันนี้คุณพ่อและเฮ็ดผู้เดียวครับผมเฮ็ดผู้เดียวรอทีมงานมาเฮ็ดซอย นะครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องเด้อก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบแม่ครับโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินครับผมฝากไว้เพียงนี้ก่อนพบกันคลิปหน้าท่านนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ครับผม